เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้อง เซียนบ้านนา งวดวันที่16เมษายน2568งวดมื้อนึงหันเพิ่นกับบ่ได้ให้มาเนาะพี่น้องเนาะงวดมื้อนึงกับบ่ได้ให้มา กับบ่มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนบ้านนางวดวันที่1เมษายนนั่น เพิ่นกับบ่ได้ส่งให้มาก็คือบ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งดอกพี่น้อง เอามาเบิ่งกันเอางวดใหม่พี่น้อง16เมษายนนี่ ก็คือของเก่าก็ผ่านไปแล้ว เพิ่นบ่ส่งมาให้ก็คือบ่ได้ลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลาพี่น้องเฮา16เมษายน2568เซียนบ้านนา วิ่งบน อันเสียงเว้นๆนะมันฝนตกด้วยพี่น้องพัดลม มันฮ้อน บนเพิ่นให้วิ่งหาเด้อพี่น้องเอ้ย มักว่าพี่น้องสายวิ่งสายแล่น เลขวิ่งตัวเดียว เพิ่นให้หา เลขวิ่งตัวเดียว ห้าตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มักว่าพี่น้องตรงเลขในใจบ่ บนวิ่งห้า ห้า สอง ห้า โอ้สามนี่ บนนี้ไปใส่บ่มาบนมาลางกลับไปกลับมาอยู่พี่น้อง กับบ่แน่เด้เนาะ มาได้เด้อพี่น้องเอ้ย ห้า หก นี่แหละพี่น้อง เลขพี่เลขน้อง จักงวดแล้วที่เลขพี่เลขน้องมาเห็นบ่ ไอ้21 32 54 87เห็นบ่เลขพี่เลขน้องมา4งวด5งวดได้เด้อพี่น้องเอ้ยระวังเด้อ5665นี่ ส่วนเลข3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัวนี่คือ เพิ่นให้มาหางหนึ่ง 4 5 2เพิ่นให้มาชุดหนึ่งหางหนึ่งหางเดียว452เพิ่นก็เน้นให้52เด้อพี่น้องเด้อ53 56นี่เป็นตัวร่องพี่น้องเฮาอย่าลืมกลับตัวนำแน่ล่ะ เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลัก ของเสียมันหน้าเลขบ่ปักหลักจักงวด พี่น้อง เลขสูตรเลขคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ เลขสูตรเลขคำนวณเด้บ่แม่น เพิ่นบ่ได้แปลน จุดธูปจุดเทียนนำต้นไม้เด้ วิ่งล่าง เก้าพี่น้อง วิ่งล่างเพิ่นให้เก้า
เอาไปทางใดเบิดล่ะ
เอาก็สิบ่ลงให้สูบ่แม่นบ่
92ขี่มามืองวดนี่บอกพี่น้อง92งวดพวกนึงก็สมาดังคักดังแน่แต่9229ขี่มางวดนี่นะ มาเด้อมาเด้อ93 96แปลงได้พี่น้องเลขล่างมีตัวมักตัวชอบบ่ เพิ่นก็ยังมาเน้นให้93อยู่6สิกลับหัวบ่พี่น้องเอ้ย เอา พี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งส่วนตัวเพิ่นมักเพิ่นก็ เน้นให้ตัวนี้แหละพี่น้อง นี่นะ ลางๆจางๆสีหมดแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยของเซียนมันหน้า มักชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาหาลอตเตอรี่กัน บนนี่เพิ่นก็ให้วิ่งหา จับคู่ก็หา2หา3หา6พี่น้องอย่าลืมกลับตัวน้ำเด้อเพิ่นเน้นที่52เด้อพี่น้องเด้อกลับตัวด้วย เลข3ตัวเพิ่นให้มาหางหนึ่ง452พี่น้อง คู่เดียวหางเดียว เอา มักชอบก็หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง ก็โอกาสมันก็ตรวจได้หลายรางวัลเนาะพี่น้องเนาะ เลขท้ายกับหมุนสองเทียคุณสามตัวก็เลย ล่างวิ่ง9ได้พี่น้องได้อล่างวิ่ง9 92 93 96เพื่อนเน้นให้93ออก36แล้วบอก6ที่กลับหัวมาเป็น9พี่น้องเอาอะไรก็เป็นไปได้ ไม่แน่ไม่นอน มาได้คือกัน ตามนี้นะพี่น้องนะ เอาขอบคุณเซียนมันน่ายหลายๆคอยพี่น้องเฮงๆปังๆกัน ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม